ปตท.คว้ารางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านความรับผิดชอบต่อสังคม สะท้อนการดำเนินงานที่เป็นเลิศ สนับสนุนนโยบายรัฐอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มอบรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น ประเภทความรับผิดชอบต่อสังคม ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ในโอกาสที่โรงแยกก๊าซธรรมชาติระยอง ผ่านการตรวจประเมิน และได้รับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นจากกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงคุณค่า และเป็นกำลังใจแก่ผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรม ที่มีความวิริยะอุตสาหะ ในการสร้างสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทย